น้องซันนะคะ น้องซันน้องฟอร์มนะคะ มาก่อนนี่อ่ะ น้องไลอันมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีไลอันนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องซันน้องฟอร์มนะคะ แม่เดือนพามาจ้า แม่เดือนมาแล้วจ้าสวัสดีครับโหหล่อๆมา3 คนเลยนะคะวันนี้
2ครับ22ครับแต่ว่ายังไม่แก่เท่าคนนี้คนนี้แก่กว่า
รถมาค่ะ
ยังไงอะ
เยอะกว่านิดเดียวพี่นิดเดียวประมาณ 2-3 ปีแค่นั้นเองใช่
เอาละ อันนี้เราก็รุ่นๆอยู่แล้ว
เท่ากันครับรุ่นเดียวกันครับ
ใช่ไหมคะวันนี้เดินมาพร้อมกับนี่เลยน้องไลอันมีอะไรอยากจะอวยพรเนื่องในวันเกิดบ้างคะ
ก็เป็นเพื่อนที่ยังไม่ได้อวยพร โอ้พ่อคุณเอ้ยมารยาทดีเหลือเกินก็ขอให้คนรักและอันเยอะๆแบบนี้ตลอดไปครับแล้วก็เป็นที่รักของ แม่แฟนหน้าจอหรือว่าทุกคนที่ติดตามไรอันผมว่าความเป็นไรอันเนี่ย เขาเก่งและพัฒนาอยู่ตลอดครับคุ้มค่าที่คนรักเขาก็จะอยู่ข้างๆ
มาแถวสั้นแล้วขนมจีน
take care ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็แล้วแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่น่ารักกับอันเสมอ
เราก็เจอกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจนตอนนี้น้องประสบความสำเร็จแล้วแล้วผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเลยที่เป็นแฟนคลับน้องเนี่ยคือภูมิใจในตัวน้องทุกคนอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ทุกคนรู้กันดีเลยว่าน้องไรอันเนี่ยก็มีงานทุกๆวันอยู่แล้วซึ่งไอ้เรื่องเงินทองร่ำรวยเนี่ยผมไม่อยากอวยพรแล้วเพราะคงจะไม่รู้จะใช้ยังไงแล้ว
เอาอีกเอาอีก
แต่
พูดด้วยพูดด้วยเอาอีก
ว่า เอาขายให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปแล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องสุขภาพนี่ก็สำคัญนะครับก็อยากให้น้องแล้วก็แม่ๆก็ช่วย support สุขภาพน้องด้วยนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะได้มีเสียงเพลงที่ทรงพลังให้กับแม่ๆทุกๆคนได้ติดตามชมต่อไปแล้วกันครับ
กลับแทบ <laughs> น่ารักน่ารักนะคะ หลังกล้อง อ่ะนี่ไงโบ น้องโบ เออเราก็มองไปนู่นหน่อยวะโบ เขาไปหาดอกมงดอกไม้
ทำอะไรอะปอม ทำอะไรอะ ทำอะไร
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เนาะ พร้อมนะ
เปิด Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday
เข้ามาลูก เข้ามาลูกไม่โบเข้ามาโบ อวยพรค่ะ
อย่าเพิ่งสิเขาอวยพรอยู่
อันนี้
เอ๊
อันนี้คือว่าเราอะซื้อมาตั้งแต่เมื่อ ฝนมันตกค่ะคุณเลยรอไม่ได้ค่ะ
ใช่เนื่องในวันเกิดปีนี้
แล้ววันนี้ ค่ายนะครับ ก็แม่เดือนก็มีของรางวัลจะให้ ซึ่งเป็น
โบ
หุ้นส่วน
อ๋อ
30%ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดป้าประกาศน้องนะกับพี่ ครับ
เอาอย่างอื่นเอาสตรอเบอรี่
โอเค